สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณหวยไทยเลขเด่นสามตัวตรงรู้ก่อนรวยก่อนค่ะ สูตรนะคะจะเป็นสามสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักหมื่นบวกสิบบนบวกหน่วยล่าง และบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สองนะคะจะเป็นหลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกสิบบนบวกหน่วยล่าง และบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สามนะคะจะเป็นหน่วยล่างบวกหลักแสนสองครั้งบวกหลักพันและบวกสองคงที่เช่นเดียวกันค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ กับสามตัวตรงค่ะ ที่เรียกได้ว่าสูตรนี้เข้ามาแล้วตรงๆเต็มๆค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ บวกสอง บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกห้า บวกสอง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกห้า และบวกสอง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบแปด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขแปดค่ะ สูตรที่สามนะคะ จะเป็น ห้า บวกสี่ บวกสี่ บวกสอง และบวกสอง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ และเลขเด็ดสามตัวตรงที่เข้านะคะ เต็มๆไม่ต้องกลับนั่นคือ เจ็ด แปด เจ็ด ค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะ ตามสูตรคำนวณที่เข้าเต็มๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขสามตัวตรงนะคะ ในสูตรนี้กับรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตัวเลขเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกแปด บวกหก และบวกสอง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองนะคะ จะเป็น ศูนย์ บวกศูนย์ บวกแปด บวกหก บวกสอง คงที่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ เท่ากับ สิบหก นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ สูตรที่สามนะคะ จะได้เป็น หก บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกศูนย์ และบวกสอง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบ ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ และเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่สองพฤษภาคมนี้นะคะ ที่เราคำนวณได้นั่นคือ เจ็ดหกศูนย์ ค่ะ ค่ะ และตัวเลขสามตัวตรงนะคะ ที่เราคำนวณได้นั่นคือ เจ็ดหกศูนย์ ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะ อยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น หกศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หก หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกเจ็ด และ ศูนย์เจ็ดหก ค่ะ ตัวเลขนะคะอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ทั้งหมดนะคะเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะอยากจับคู่ตัวเลขนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย